Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่สดใสนะครับผมสดใสทุกวันเนี่ยนะทุกๆเช้าวันจันทร์แน่นอนครับ เรามาลุยแพ็คใหม่กันนะครับผมเดี๋ยวตอนที่ผมเริ่มอัดคลิปอยู่เนี่ย8โมง57 นาทีนะครับเหลืออีก 3 นาทีแพ็คยานคอโลจะหมดเวลานะครับผมก็เดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งนะครับผมมีงบอยู่ 7,400 เดี๋ยวจัดแพ็คใหม่กันครับ
A few moments later.
หมดเวลาสักทีพี่โคเลอร์ลาก่อน0นาทีครับผม9โมงแล้วครับผมแพ็คใหม่มาแล้วนะครับ reset นิดนึงครับปั๊บเข้าไปเปี้ยงโอเค สวัสดีแพ็ควันจันทร์ครับเป็นแพ็ควันที่สาวกทีมแฟนๆทีมชาติอิตาลีในยุค 2000 ถึง 2000 ต้นๆนะครับผมก็น่าจะดีใจกันผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเพราะว่าไอ้รถถังเจ้ารถถังเจนโนโลกัตตุโซนะครับผมมาสักทีหนึ่งนะครับผมมาถึงแม้ว่าเรา preview กันล่วงหน้าแล้วเนี่ยความสามารถไม่ว่าจะเป็นรูปร่างสรีระ stat ต่างๆเนี่ยอาจจะไม่เทียบเท่าไม่สามารถที่จะไปวัดมาติเวล่าได้ แต่ว่าของจริงก็ต้องลองหน่อยนะครับอาจจะไม่ได้ไปถึงระดับเวล่าแต่ก็น่าจะเป็นตัวต้นๆเหมือนกันนะสำหรับตำแหน่งกลางรับสายตัดเกมนะครับเดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไง 3 คนนะครับฟรานเซโกตอตติครับ CF นะครับเป็นนักเตะที่มี skill พิเศษด้วยนะแพ็คนี้นะครับผมบางสื่ออาจจะบอกว่าปีโลมี skill พิเศษ สุดท้ายเป็นตอตตินะครับเป็น skill พิเศษ Phenomenal Pass นะครับผมค่าพลัง CF 100 นะ อันนี้คือแบบว่ายังไม่ได้ใส่ boost ยังไม่ได้อัพเวลตันอะไรเจเนโรกัตตุโซครับผมกับ skill พิเศษ Fortress นะครับมากับสไตล์ Destroyer นะครับผมแล้วก็อีกคนหนึ่งอันเดียปีโลครับผมไม่มี skill พิเศษนะครับ Orchestrator นะครับแต่ว่าปีโลนี่คือปกติแล้วค่าพลังพี่แกไส้ในแกจะค่อนข้างสูงนะครับเวลาอัพนะเวลาไส้ใน CMF อะไรแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวดูกันครับผมจะเป็นยังไงนะครับผมแต่ก่อนอื่นขออนุญาตดู teaser ก่อนนะครับว่าพี่โคทำมาสวยงามตามท้องเรื่องน่าสนใจหรือเปล่านะครับ ตอนติตอนแรกบางคนอาจจะไม่ได้สนใจมากนะครับผมแต่พอเป็นตำแหน่ง CF แล้ว Phenomenal Pass มันก็น่าสนใจ Deep Lying นะครับ เอ๊ะจะเอาไปเล่นเป็นแผนหน้า 3 ยืนคล้ายๆกับคันโตนายืนคล้ายๆกับกุลิตที่หลายคนชอบเอามายืนหรือเปล่านะสำหรับตำแหน่ง SS เอาไปยืน SS อะนะครับ teaser เป็นจังหวะเปิดนะครับ เปิดจากฟรีคิกเนาะแล้วก็โขกลูกนี้เข้าประตูไปนะครับ กัตตูโซโมเดลเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวรอทีมชาติเอ้ยเดี๋ยวรอร่าง AC มิลานด้วยนะครับแน่ผมสั้นเท่ๆเข้มๆแบบนี้นะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นปี 2006 เนาะ นี่ฟุตบอลโลกปี 2006 นะครับกัตตูโซจังหวะกระแทกแดกดันนะครับ เบอร์ 8 แล้วก็อันเดียปีโลครับปีโลโอ้ย teaser เป็นฟรีคิกนะครับ นี่เป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับ ลูกฟรีคิกกลางรับ แล้ว stat ค่าพลังไส้ในที่เรา preview กันมาก่อนแล้วล่วงหน้าเนี่ยก็จะเน้นที่ค่าพลังเกมรับค่อนข้างสูงนะครับอย่างที่เราบอกไปว่าพักหลังพี่โคจะใส่นักเตะประมาณเนี้ยใส่เกมรับมาโอ้ยมี teaser จังหวะยิงไกลด้วย นะครับน่าจะอัพมาเป็นสาย CMF แล้วดันยืนสูงหน่อยนึงเหมาะหรือเปล่าเดี๋ยวดูกันนะครับ โอเค ไป ID นี้เป็น ID ที่ตัวเดิมอาจจะไม่ได้มีตัว Epic เยอะนะครับผมนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยความหวังอยู่ที่แพ็คนี้เลยนะครับเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ์ดไฮไลท์นะครับการ์ด Showtime ฟรีนะครับผมภารกิจจากคุณธนวัฒน์นะครับย้ำว่าขออันเดียปีโลนะเป้าหมายหลักคืออันเดียปีโลนะครับไม่ใช่กาตุโซไม่ใช่ตอตินะครับเป็นอันเดียปีโลนะครับเป้าหมายหลักนะครับถ้าได้ปีโลเราจะหยุดนะฮะเป้าหมายของแต่ละคนเนี่ยอาจจะแตกต่างกันนะครับ คุณธนวัฒน์ขอปีโลนะครับกับงบ 7,400 ทองที่ทรงคุณค่านี้นะครับผมเดี๋ยวดูว่า เราจะได้ปีโลก่อนหรือว่าจะได้กาตุโซหรือได้ตอติก่อนนะครับตอตินี่ก็จะเป็น deep lying นะครับผมน่าเอาไปลองเป็นหน้าต่ำมากเลยนะครับผมมาครับลองลุยกันครับลองลุ้นกันนะครับผม 7,400 ทองที่ทรงคุณค่าครับเป้าหมายอยู่ที่อันเดียปีโลครับถ้าปีโลมาหยุดนะครับไปครับ900 นี้เพื่อเธอ 1 2 3ไปเลยทีเดียวแตกเลยครับพ่อพี่ สีเทาๆครับสีเทาๆคลิปขาวๆอย่าบอกนะว่าเกลือ ฮึบฮึบเลเซอร์ไม่มีครับทุกคน เลเซอร์ไม่มีทีแรกก็คือเกลือนะฮะ เปิดหัวเกลือมาเลยว่ะ คาวิลสันวิลสันวิลสัน นึกถึงวิลสันเลยนึกถึงหนังเรื่อง Cast Away ติดเกาะเลยนะครับ <laughs> วิลสันวิลสันอะไรอย่างเงี้ยนะ วิลสัน อันเดียปีโลนะครับมา ครั้งที่2ครับแต่ใจก็อยากได้ให้ทั้ง2ตัว3ตัวเลยนะครับแต่ไม่ขอลึกนะฮะขอสัก2ครั้ง3ครั้งนะ2จุ่ม3จุ่มนะกำลังดีนะครับผมเราได้ตัวที่ต้องการนะครับผมอย่าไปลึกกว่านี้นะฮะ ครั้งที่2ครับ ไป ขอสักตัวหนึ่งเถอะอิตาลีอันซูรี่อันซูรี่ตุ้ม อันนี้ได้เปล่า สีน้ำเงินสีม่วงไม่แน่อาจจะได้หรืออาจจะไม่ได้ เลเซอร์โอ้เลเซอร์ไม่มา เลเซอร์ไม่มาก็ไม่มีครับ ปกติเราเปิดแพ็ควันจันทร์เราจะพูดถึงผลบอลเมื่อคืนด้วยนะครับผมดูไม่จบว่ะแมนซิตี้ชนะป่ะวะ เดี๋ยวขอดูผลนิดนึงนะ ดูไม่จบว่ะ FA คัพเมื่อคืนนี้นะ แมนซิตี้ชนะ 2-1 นะครับแอสตันวิลล่าชนะ 3-0 ครับแล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะจุดโทษครั้งที่ 2 ผ่านไปครับยังไม่แตกยังไม่มาสักตัวเลยนะครับผมดูเหมือนว่าทีนี้จะเป็น ID ฟรีด้วยนะแต่ละทองที่ส่งคุณค่ากว่าจะได้มาอาจจะเพิ่มเติมนะครับผมแต่ว่าเมสซี่ร่างนี้แจกด้วย ID ที่สร้างพักหนึ่งนะเนี่ยแล้วก็มีปู่รอร่างไม่มี boost ด้วยนะครับ2ครั้งผ่านไปครับยังไม่มาขอครั้งนี้แหละหนากัตตูโซมาหน่อยนะครับขอกัตตูโซมาพร้อมกับปีโร่เลย2ตัวจบๆนะครับผมหรือไม่ก็หลังคาดำ3ตัวเลยนะโอ้โหโลภมากไปหรือเปล่าครับ cancel ไป อธิษฐานครับอธิษฐานครับแล้วกดข้างในครับ อธิษฐานครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลหลังคาดำ <laughs> โลภมากเหลือเกินฮึบ อันนี้คืออะไรวะ มันชอบมาเป็นสีแบบเนี้ย โอ้ เรียบร้อย เรียบร้อย บุสเกต เรียบร้อย3รอบผ่านไปครับ มีใครตามล่ากันบ้างหรือเปล่านะครับหรือว่าบางคนอาจจะบอกว่าเดี๋ยวรอดูท่าทีก่อนรอดูรีวิวก่อนรอดูคนอื่นๆก่อนนะครับว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างสำหรับกัตตูโซนะครับผมหลายคนที่บอกว่ามีแต่ตัวเก่าๆมาเบื่อเหลือเกินนะครับผมเอาตัวเก่าๆมาปรับนู่นปรับนี่แล้วก็ออกการ์ดใหม่มานี่ไงมีการ์ดใหม่มาแล้วไงกัตตูโซไงก็ลองดูครับผม <laughs> ลองดูนะ ว้า กัตตูโซกัตตูโซ ฟอร์เทส shutdown ด้วยนะครับ booster เม็ดแรกเป็น shutdown นะครับ เลเวล35พอดีเป๊ะเลยนะครับผมตามที่เรา preview กันไว้วันก่อนนะครับส่วนตอตติเนี่ย34นะครับ แล้วก็ปีโลนี่36นะครับผมเพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยมันก็อยู่ที่35เป็นค่าพลังเลเวล เลเวลเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ35เป็นเลเวลที่เราส่วนใหญ่จะ preview กันนะครับผมก่อนนักเตะออกมาจริงนะครับก็ประมาณนี้แหละ103 104 105นะครับผมสำหรับ Epic Italy 2006 ทุกตัวร่าง 2006 นะครับ มาแล้ว1ตัวไม่รู้ใครอ่ะ ขอตามภารกิจแล้วกันนะครับขอปีโล ขอตามภารกิจแล้วกันนะฮะปีโลทีเดียวจบรู้เรื่องเปล่าฮึบฮึบ21เฉยปีโล
Keep chasing.
เหมือนเกมรู้เหมือนมันรู้ว่าเราอยากได้ปีโลเป็นเป้าหมายหลักตัวเดียวนะครับ จัดไป เอาไป1ตัวครับอันดีปีโล มาจัดมา 1 ตัว แพ็คนี้จะเป็นชื่อแพ็คว่า Italy 2006 นะครับ ทั้ง 3 คนนี้มาจากปีเดียวกันคือ 2006 หมดเลยนะครับ แต่ว่าการ์ดไฮไลท์ที่อยู่ในแพ็คนี้เป็นการ์ดสโมสร <laughs> ไม่ใช่การ์ดทีมชาตินะครับ Epic เป็นทีมชาตินะครับผมแต่ว่าการ์ดไฮไลท์ที่อยู่ในแพ็คนี้เนี่ยเป็นการ์ดสโมสรซึ่งเหมือนพี่โคอาจจะออกแบบการ์ดไฮไลท์ไว้เพื่อรองรับแพ็คอื่นหรือเปล่านะแต่ว่าก็เปลี่ยนใจมาเป็นแพ็คอิตาลี ไม่อาจน่าคิดน่าคิดเพราะปกติมันก็ไม่ค่อย การ์ดไฮไลท์กับการ์ด Epic มันไม่ค่อยต่างมันจะต้องเป็นคอนเซปต์เดียวกันนะครับผมแต่รอบนี้มาแปลกนะเนี่ยเป็นอิตาลีนะครับโอเคก็ได้มาตามเป้าหมายนะครับอันเดียปีโลครับผมกับ การเปิดไป 4 ครั้งนะครับเนื่องจากภารกิจของเรานะครับคุณธนวัฒน์บอกว่าขอปีโลคนเดียวจบนะครับพี่ก็เหลือทองไปใช้อีก 3,800 นะครับหรือว่าอาจจะเปิดต่อในแพ็คนี้ก็ได้นะครับน่าเปิดต่อเหมือนกันนะถ้าเป็นหลายคนผมเชื่อว่าหลายคนก็เปิดต่อ <laughs> คันไม้คันมือคันไม้คันมือก็ตามนี้ก่อนแล้วกันส่วนรีวิวเดี๋ยวทยอยทำให้นะครับโอเคนะครับใครยังไม่กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review ครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับใครไม่เปิดใครยังไม่เปิดก็ขอให้โชคดีใครไม่เปิดก็ขอให้โชคดีครับอะไรครับพี่ สวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.